สวัสดีค่ะ วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทีมข่าวสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์ศูนย์ข่าวภาคใต้ได้ลงพื้นที่ไปเก็บภาพบรรยากาศบางส่วนเกี่ยวกับโครงการวันดูแลแบบประคับประคองสากล ซึ่งเป็นการดูแลผู้ป่วยท้ายสุดของชีวิตนะคะ ซึ่งได้รับเกียรติจากนายสันติบุญรอดนายอำเภอเคียนซามาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการนะคะ พร้อมไปด้วยนายเรวัตแก้วประกอบนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพ่วงพรหมคอนนะคะ ผู้ดูแลโครงการในวันนี้ก็จะเป็นนางบันทิตาชัยชนะพยาบาลเฉพาะทางการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองสากลงานศูนย์ชีวาภิบาลโรงพยาบาลเคียนซานะคะ โดยมีนายสุพัฒน์จันถมยาเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเคียนซาแห่งนี้นะคะ ผู้เข้าร่วมโครงการก็จะมีเจ้าหน้าที่รพสตเคียนซา เจ้าหน้าที่รพสตพ่วงพรหมคอนพร้อมไปด้วยเจ้าหน้าที่อสมพ่วงพรหมคอนนะคะ ได้มาลงทะเบียนพร้อมกันก่อนเข้าร่วมในโครงการวันนี้นะคะ ในโครงการก็จะมีการแนะนำการช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยตามฐานต่างๆ โดยมีอุปกรณ์สื่อต่างๆ บรรยายตามสื่อโดยคุณสุดคนึงศรีชุมนะคะ วิทยากรจากรพสตคลองศิลานะคะ พร้อมไปด้วยเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเคียนซานะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ ที่คอยชี้แนะให้ความรู้การดูแลผู้ป่วยได้ถูกต้องตามกระบวนการต่างๆนะคะ และมีการแสดงออกถึงการขับร้องเพลงเกี่ยวกับอสมนะคะ มีป้ายสื่อข้อความให้ทุกคนได้เรียนรู้ในการเข้าร่วมโครงการวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมจากท่านสันติบุญรอดในอำเภอเคียนซาพร้อมไปด้วยนางบันทิตาชัยชนะ พยาบาลเฉพาะทางการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองงานศูนย์ชีวาภิบาลโรงพยาบาลเคียนซากันนะคะ เชิญค่ะ ค่ะ ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่กับท่านสันติบุญรอดในอำเภอเคียนซานะคะ วันนี้ท่านก็ได้ลงพื้นที่ที่รพสตตำบลพ่วงพรหมคอนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับวันนี้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม การดูแลแบบประคับประคองสากลที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล พ่วงพรหมคอน ตำบลพ่วงพรหมคอนนะครับก็ ซึ่งจัดโดยโรงพยาบาลเคียนซาเพื่อที่จะ สร้างการรับรู้ประชาสัมพันธ์ให้มีการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายให้จากไปอย่างมีความสุข แล้วก็ ให้ญาติได้มีการ ดูแลที่ถูกต้อง ผู้ป่วยก็มีกำลังใจ มีสุขภาพกายสุขภาพใจในช่วงท้ายก่อนเสียชีวิต ให้ดีนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์เป็นอย่างยิ่งในการที่จะ ดูแลผู้ป่วยระยะท้ายนะครับวันนี้ก็ต้องขอชื่นชมทางโรงพยาบาล เคียนซา รพสต.พ่วงพรหมคอนและก็ทีมงานเครือข่ายทุกๆคนครับ
ค่ะ ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่กับนางบันทิตาชัยชนะนะคะ พยาบาลเฉพาะทางการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองศูนย์ชีวาภิบาลโรงพยาบาลเคียนซานะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันบันทิตาชัยชนะนะคะ พยาบาลเฉพาะทางด้านการดูแลผู้ป่วยประคับประคองนะคะ ประจำศูนย์ชีวภิบาลโรงพยาบาลเคียนซาค่ะ วันนี้ก็รู้สึกเป็นอย่างเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาจัดกิจกรรมดีๆ ในวันการดูแลประคับประคองสากลนะคะ นะคะก็เป็นวันวัน Hospice and Palliative Care Alliance นะคะวันการดูแลแบบประคับประคองสากลนะคะซึ่งจะจัดในสัปดาห์ที่สองของเดือนตุลาคมของทุกๆปีค่ะแล้วก็วันนี้ก็ได้ คือเรารณรงค์นะคะให้กับอสม ซี จี ผู้ดูแลผู้สูงอายุได้มาร่วมกิจกรรมนะคะก็กระตุ้นให้ทุกท่านนะคะให้ความสำคัญกับผู้ป่วยระยะท้ายผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะคะของเรานะคะเสน่ห์ของอำเภอเคียนซาก็คือมีการวางแผนการดูแลล่วงหน้าโดยใช้สมุดเบาใจและ e-living will Electronic ในชุมชนเคียนซานะคะซึ่งใช้พลังความร่วมมือนะคะของทุกภาคส่วนไม่ว่าจะภายในโรงพยาบาลนะคะแล้วก็ผู้ประสานงานรพสตแล้วก็อสม ซี จี นะคะนักบริบาลในชุมชนค่ะวันนี้นะคะก็มีกิจกรรมดีๆนะคะในวันการดูแลแบบประคับประคองสากลนะคะในคอนเซปต์ของก้าวไปด้วยกันสู่ปลายทางอย่างงดงามค่ะซึ่งก็มีด้วยกันห้าฐานการเรียนรู้นะคะ ฐานที่หนึ่งก็คือก้าวไปด้วยกันสู่ปลายทางอย่างงดงามจะเป็นความรู้โดยทั่วไปการใช้อุปกรณ์จำเป็น Sliding Driver ไบแพป นะคะสองก็จะเป็นฐานเบาใจ Advanced Care Planning นะคะก็เป็นการวางแผนการดูแลล่วงหน้าซึ่งในส่วนตรงนี้ก็เป็นหัวใจของประคับประคองนะคะสามก็เป็นที่เป็นไฮไลท์เลยก็เป็นฐานที่สามนะคะในวันนี้นะคะเพราะเป็นนโยบายการขับเคลื่อนงานใหม่ของโรงพยาบาลเคียนซาในส่วนของ Health Literacy นะคะ in Palliative Care นะคะก็เป็นการสร้างสื่อเพื่อการเข้าถึงสื่อความรอบรู้นะคะในการเข้าถึงแบบประคับประคองนะคะซึ่งนะคะก็มีพี่ ซี จี ที่มีความชำนาญแล้วก็เป็นจิตอาสาช่วยทำสื่อนะคะเพื่อให้ผู้สูงอายุคนดูแลสามารถเข้าไปดูสื่อได้ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok นะคะของพี่สุขนึงศรีชุมหรือไม่ก็เป็น Facebook นะคะแล้วก็ต่อไปฐานที่สามฐานที่สี่นะคะก็เป็น Living Will Living Will ก็คือเป็นการเขียนพินัยกรรมชีวิตนะคะคือเราทุกคนนะจะรู้ว่าเราควรแบ่งที่ดินแปลงนี้ให้ใครนะคะมรดกแปลงสิ่งนี้ให้ใครแต่เราลืมไปที่จะวางแผนพินัยกรรมชีวิตนะคะก็เลยให้ความสำคัญในส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นโมเดลในส่วนของการใช้อิเล็กทรอนิกส์นะคะในส่วนของ Living Will และสุดท้ายนะคะก็เป็นบูธที่เป็นกิจกรรมการเรียนรู้แลกเปลี่ยนการเรียนรู้แล้วก็เป็นผลงานของความร่วมมือที่เป็น Unity ของอำเภอเคียนซาค่ะระหว่างเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเคียนซาชุมชนแล้วก็อสม ซี จี นะคะขอบพระคุณค่ะ
นี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของวันนี้นะคะ เกี่ยวกับโครงการการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองสากลงานศูนย์ชีวาภิบาลโรงพยาบาลเคียนซานะคะ สู่รพสตพ่วงพรหมคอนนะคะท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารได้ทาง YouTube บกพรชัยสังดวงยาง ชาแนล นะคะ ทางเพจสกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าวสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์ศูนย์ข่าวภาคใต้รายงาน